สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเรียนออนไลน์กับสายชั้นป หนึ่ง ค่ะ วันนี้วันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะคะ ของการที่เรามาเจอเจอกันนะคะ ทาง Facebook Live ที่นี่ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะอ่า ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับคุณครูเสาวณีวิชาภาษาไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนภาษาไทยกันเป็นครั้งที่สองนะคะ เมื่อครั้งที่แล้ว เราได้เรียนภาษาไทยในเรื่องของ อาการ ใช้สระอาในการผสมคำนะคะ แล้วในวันนี้ เราก็จะมาเรียนในส่วนของการแจกรูปสะกดคำ สระอะนะคะ สำหรับผู้ปกครองที่เข้ามาแล้วนะคะ สามารถพิมพ์ชื่อ นามสกุล เลขที่ชั้นของเด็กๆได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้เข้าชม ประมาณ สามสิบห้า คนแล้วนะคะ สามารถพิมพ์ชื่อ ชั้นเลขที่แจ้งมาได้เลยนะคะ
พอไหม
ได้ไหมได้ไหม
พี่ใหญ่ก็เพื่อนตรงเนี้ยยิ่งใจ
กดตรงนี้ ขัดเถิบได้ไหม ได้ไหม
พี่ใหญ่ต้องเอาหน้าพี่ใหญ่ขึ้นได้ไหม หรือว่าพูดอย่างเดียว
ต้องอันนี้คือไม่ได้ขึ้นหน้า
พี่ใหญ่พูดต่อไปเลย
ตอนนี้นะคะก็มีเด็กหญิง ทองน้ำทิพย์นะคะป หนึ่งทับสี่นะคะ เข้ามาแล้ว เด็กชายรัชตาป หนึ่งทับหกนะคะ เด็กหญิงไอรดา ปหนึ่งทับหนึ่ง เด็กหญิงกัญญพัฒน์นะคะ ปหนึ่งทับสี่นะคะ ผู้ปกครองก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าผู้ปกครองไม่สะดวกในการดูไลฟ์สด ผู้ปกครองสามารถดูจากคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ วันนี้นะคะในส่วนของวิชาภาษาไทย เราจะเรียนในเรื่องของ การแจกลูกสะกดคำสระอะกันนะคะ เรามาดูคำแรกของเรากันเลยนะคะ คำแรกของเรา เด็กๆสามารถอ่านออกเสียงตามได้เลยนะคะ คำแรกคือคำว่ากะ กออะกะ อ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ กะ กออะกะ คำที่สองค่ะ คำว่าจะ จออะจะ จะ จออะจะ นักเรียนพยายามอ่านออกเสียงตามนะคะ คำต่อมา คำว่าดะ ดออะดะ ดะ ดออะดะ คำต่อมาค่ะ คำว่าปะ ปออะปะ ปะ ปออะปะ คำต่อมาค่ะ คำว่าคะ คออะคะ คะ คออะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่าทะ ทออะทะ ทะ ทออะทะ คำต่อมาค่ะ คำว่านะ นออะนะ นะ นออะนะ คำต่อมาค่ะ คำว่าสะ สออะสะ สะ สออะสะ คำต่อมาค่ะ คำว่ามะ มออะมะ มะ มออะมะ คำต่อมานะคะ คำว่ายะ ยออะยะ ยะ ยออะยะ ค่ะ ในเรื่องต่อมานะคะ ก็จะเป็นการแจกลูกสะกดคำ แต่เปลี่ยนสระเป็นสระอุแล้วนะคะ อ่า สระอุคำแรกของเรา คำว่ากุ กออุกุ กุ กออุกุ นะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่าจุ จออุจุ จุ จออุจุ เด็กๆพยายามอ่านออกเสียงตามนะคะ อ่า คำต่อมา คำว่าปุ ปออุปุ ปุ ปออุปุ คำต่อมาค่ะ คำว่าคุ คออุคุ คุ คออุคุ คำต่อมาค่ะ คำว่าทุ ทออุทุ ทุ ทออุทุ คำต่อมาค่ะ คำว่านุ นออุนุ นุ นออุนุ คำต่อมาค่ะ คำว่ายุ ยออุยุ ยุ ยออุยุ คำต่อมานะคะ คำว่ามุ มออุมุ มุ มออุมุ คำต่อมาค่ะ คำว่าผุ ผออุผุ ผุ ผออุผุ คำต่อมานะคะ คำว่าสุ สออุสุ สุ สออุสุ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ไปนะคะ ใบแรกก็จะเป็นการแจกลูกสะกดคำสระอะ ในสิบคำที่ยกตัวอย่างให้ไปนะคะ ก็จะมีอยู่ในแบบฝึกหัดในหน้านี้ด้วยนะ เด็กๆลองสังเกตดูให้ดี อย่างเช่น คำว่ากะ เราก็จะสะกดได้ว่ากออะกะ นะคะ คำว่าจะ เราก็จะสะกดได้ว่า จออะจะ ซึ่งคำนี้ก็จะอยู่ในสไลด์นะคะ เด็กๆสังเกตให้ดี ส่วนแบบฝึกหัดในหน้าต่อมา ก็จะเป็นในเรื่องของการแจกลูกสะกดคำสระอุนะคะ การแจกลูกสะกดคำสระอุในสิบคำที่ครูยกให้ไปก็จะอยู่ในหน้านี้เหมือนกัน อ่า อย่างเช่นคำว่ากุ เราก็จะสะกดได้ว่ากออุกุ นะคะ คำว่าจุ เราก็จะสะกดได้ว่า จออุจุนะคะ อ่า ซึ่งในแบบฝึกหัดสองหน้านี้ คุณครูได้เห็นเด็กๆของห้องครูนะคะ หลายๆคน ได้ถ่ายรูปส่งมาให้ดูแล้ว นะคะ แล้วก็ ในส่วนของห้องอื่นๆ พยายามทำให้เสร็จนะคะ ถ้าเราทำเสร็จเราก็จะมีเวลาได้เล่น แต่ถ้าเราทำไม่เสร็จ เราอาจจะโดนแม่ดุได้นะคะ อ่า อ่า แล้วก็ในส่วนของ อ่า สัปดาห์หน้า คุณครูจะขอ อนุญาตให้เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือภาษาพาที อ่า ภาษาพาทีนะคะ เราจะได้เริ่มเรียนในบทที่หนึ่งของเรากันนะคะ บทที่หนึ่งของเรา ในครั้งหน้าก็จะเป็นเรื่องของใบโบกใบบัว ใบโบกใบบัวนะคะ เราจะได้มาเรียนรู้ในส่วนของ คำต่างๆที่อยู่ในเล่มนี้กันนะคะ และอีกหนึ่งเล่มที่นักเรียนจะต้องเตรียมไว้ ก็คือ หนังสือทักษะภาษาเล่มนี้นะคะ เด็กๆต้องเตรียมไว้เลย เมื่อถึงชั่วโมงภาษาไทย เด็กๆแต่ละคนก็จะต้องเตรียม ภาษาพาที ทักษะภาษา เอาไว้นะคะ
อ่ะเล่มนี้จะเป็นหนังสือเรียนค่ะเด็กๆ ส่วนเล่มนี้จะเป็นแบบฝึกหัดค่ะลูก
อ่า แล้วก็ ต้องเตรียมสิ่งที่สำคัญอีกก็คือดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดนะคะ จากที่เด็กๆหลายๆคนส่งใบงานมา ครูสังเกตเห็นว่าเด็ก บางส่วน ใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้น ขีดเส้นใต้คำ หรือว่าโยงคำกับภาพ โดยใช้ไม้บรรทัดวาง แต่เด็กอีกส่วนหนึ่งที่ครูเห็นจากใบงานนะคะ เด็กๆจะใช้ดินสอลากปื๊ดมาเลยค่ะ โดยที่ไม่มีไม้บรรทัดในการวาง อันนี้ก็จะทำให้เส้นของเรามีความกระยึกกระยือ ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็งานของเราก็จะดูไม่เรียบร้อย อ่า คุณครูก็อยากจะฝากให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นใต้คำ หรือว่าโยง อ่า คำกับภาพอย่างเงี้ยนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดวางให้ตรงก่อน แล้วเราก็ค่อยๆขีด มันก็จะเป็นการฝึกความมีระเบียบของตัวเรานะคะ อ่า
ขอบคุณคุณครูเสาวณีมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งหน้าเตรียมหนังสือเรียนนะคะ
อ่า เล่มนี้
แบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เด็กๆคะสมุดนะคะ ที่คุณครูแจกไปให้นี่ก็สามารถเตรียมได้เลยนะคะ ในแต่ละกลุ่มสาระวิชาจะต้องใช้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องเขียนที่เพิ่มมาคืออะไรครับลูก ก็คือไม้บรรทัดนะคะ เพราะว่าเราเริ่มชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแล้ว เป็นปีที่สำคัญ เป็นปีแห่งการที่เราจะต้องมาปูพื้นฐานนะคะ ต่างๆนะคะ ก็ต้องมาฝึกกันนิดนึงค่ะ ผู้ปกครองค่ะ ฝึกให้เป็นนิสัยเลยนะคะ เอาละ เดี๋ยวในช่วงเช้านี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ แต่ว่าช่วงบ่ายเรามีนัดกันนะคะ ทั้งทาง Facebook Live นะคะ ใน เอ่อ เอ่อ ขออภัยค่ะ เราจะเป็นการนะคะ ปล่อยคลิปวิดีโอใน YouTube ค่ะ ท่านผู้ปกครองนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ ติดตามช่อง YouTube ของสายชั้นป หนึ่ง อนุบาลด่านช้างด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อผู้ปกครองติดตามแล้วนะคะ ก็เวลามีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย มันก็จะเด้งเตือนนะคะ ผู้ปกครองก็จะสะดวกในการเข้าชมได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งมีครบทุกวิชาแล้วก็ในแต่ละวันที่เรา ดำเนินการเรียนการสอนออนไลน์นี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไว้แล้วว่าในครั้งต่อไปเราก็จะมีการไลฟ์ผ่านช่อง YouTube ค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อความสะดวกนะคะกับผู้ปกครองอีกช่องทางหนึ่งค่ะ เอาละบ่ายนี้นะคะลูกๆนะคะ ดูคลิปนะคะ วิชาการงานนะคะในช่วงตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรามีนัดกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งลงไปใน Open Chat นะคะ อีกทีหนึ่งว่าเรามีนัดกันนะคะ มาพบกับคุณครูนุชสุดสวยของเรานะคะ ในโปรแกรม Meet ค่ะผู้ปกครอง เราจะมาทำนะคะ กิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อุปกรณ์อุปกรณ์ที่ครูแจ้งไว้เตรียมไว้หรือยังเอ่ยนะคะ เตรียมเลยตอนนี้ยังทันค่ะ <laughs> เด็กๆจะได้เพลิดเพลินนะคะ คุณครูเสาวณี
ค่ะเพลิดเพลินค่ะ สนุก ได้ฝึกทักษะการพับ
ค่ะ ค่ะเอาล่ะ ตอนบ่ายนี้พบกันนะคะ เข้าดู YouTube ก่อนนะคะ แล้วก็เรามาทบทวนนะคะ มาดูผลงานชิ้นงานของนักเรียนนะคะ ทางโปรแกรม Meet ค่ะ วันนี้ครูจอยนะคะ คุณครูเสาวณีนะคะ ในช่วงเช้านะคะ กับคุณครูนะคะ ประจำชั้นทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย <laughs>